ไม่ค่อยออกสื่อภาพล่าสุดพระเอกดัง หลังเจอมรสุมชีวิต ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่นัก ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับบ่นคิดถึงกันหนักมากสำหรับพระเอกซุปตาร์คิมซอนโฮ ที่ก่อนหน้านี้เจอมรสุมชีวิตมากมาย และถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยออกสื่อบ่อยเท่าไหร่นัก และนานๆครั้งเขานั้นจะออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรม แต่กระแสความนิยมของเขานั้นไม่ค่อยหายไปจากโซเชียลเลย และตอนนี้ยังมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นทะลุ 8.1 ล้านแล้ว และล่าสุด 10 ตุลาคม ในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพของคิมซอนโฮ ขณะพักผ่อนทานอาหาร หลังจากถ่ายโปสเตอร์งานแฟนมีตติ้งและ Season Greeting เสร็จ แคปชั่นแท็กรูปภาพของซอนโฮ นานมากแล้วที่ไม่ได้ลง แท็กมื้ออาหารวันนั้นของซอนโฮ มื้ออาหารหลังจากถ่ายโปสเตอร์งานแฟนมีตติ้งและ Season Greeting เสร็จ นักแสดงซอนโฮที่กำลังคีบอาหารให้กับทีมงานทุกคนครับ วันนี้ทานเมนูอะไรกันหรอครับ อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าภาพนี้ก็ทำแฟนคลับหายคิดถึงและรอติดตามผลงานของหนุ่มคิมซอนโฮที่มีออกมาเรื่อยๆ